สวัสดีครับผู้ใหญ่บ้านสายจวดลำเพลิน Official มาพ้อกันในคลิปนี้กับบรรยากาศอยู่ที่ชุมชนบ้านแพงหมู่ที่9ครับ สิพาพี่น้องมา บริเวณบ้านซ้อมแดนเซอร์ของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับบรรยากาศตอนนี้ครับ ไปทางไหนเนาะไปทางไหนเบิด เอา
สวัสดีครับ
เฮ็ดหยังอยู่ผู้เดียว
อยู่สองคนกับหลานครับ
ว่าสิ มาหับเจ้านี่แล้วตอนนี้
หมอครับ
ผู้ใดแน่อยู่ในนี่
ครับไปข้างนอกว่าหรือมั้งครับ
มีบ่ลูกน้องๆแดนเซอร์เขาอยู่นี่บ่ โอ้ยคือ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปข้างนอก
จังหวะเว วังเวงวีโบกวีโบวิวแท้ก็ว่าบ่ บรรยากาศครับ
ไปข้างนอกด้วยครับ
ไปข้างนอก
ครับ หากินข้าวหากินหยังครับ
หากินข้าว
ครับ
ย่างไปถามข้าวอยู่ทาง บ้าน ยายแหลมกันนะอยู่ทางพุ่นเห็นแต่ได้ยิน เสียงเอิ้น บรรยากาศตอนนี้ครับอากาศกำลังดีครับ อยู่ที่ชุมชนบ้านแพงหมู่ที่9หรือบ้านซ้อมแดนเซอร์ของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ตามมาครับพี่น้องครับ พากันเฮ็ดหยังน้อย เฮ็ดได้ห้องเอิ้นปูปูมากินข้าววะนะ
กูมากินไปซักปลาจ้า
น่ะ ฟังแต่เสียงครับ ปาด
ปลาที่มันซื้อให้มาว่านแหม่ นี่เห็นยังก่อน
ไทยรัฐ
หาไทยรัฐ สวัสดีค่ะ
หวัดดีครับหวัดดีครับ
มาหอยตัวกิน
โอ้ไลฟ์สดบ่นี่
ปลา
กำลังไลฟ์สดบ่ปาด
มาค่ะมาผู้ใหญ่บ้านสายจวดสวัสดีค่ะ
อย่าหลงลูกไผ่เด้อมันนี้เป็นลูกไผ่
หวัดดีครับหวัดดีครับ
อย่าเด็กกล่องมาพี่เด้อ
เป็นเสียงงาม
ปาดเอาคำใหญ่ๆเอา
อย่าหมุดกินหลายบ่เป็นปลาดุก
ว่า
เงยหน้าขึ้น เงยขึ้น เฮ้ย
โอ
จับคุ้ณกองข้ามคุณแม่
คำใหญ่หลายเด้อตดแตกเด้อ เอาก็เฮ็ดดีแท้เอา
ปูไปยังค่ะ
โอ้ย เอาบ่กินน้ำหมู่เจ้า
ก็กินแล้ว
กินอิ่มแล้ว
เฮ็ดในท้องมันหลายแล้วว่ะ
หลายแล้วนี่
คุณยายสวัสดีครับ
กินแล้ว
โอ
เออกินแล้ว
้
กินสองเที่ยแล้ว
สวัสดีครับพนาคนว่า
บ่ได้ถามว่ากินแล้วเด้สวัสดีครับโอ้คุณยายบ่ได้ใส่น้อ
แม่ยายปวงคุณแม่ยายปวง
โอ้แม่ยายป่วงติ
แม่น
จ้า
โอ้สิครับเล่าไปยัง
ผู้ให้ยัง
ขับมาตะบ้านไผ่
อย่าบอกเด้อครับไปขอลูกเขยอะ เต้
<laughs> ขับมาตะบ้านไผ่
หายจังซี่ล่ะผู้หายจัง้ซี่ล่ะ
โอ ครับโอ้อยู่ดีมีแห้งจักปีแล้วครับยาย
แปด
81
โอ้เอา อายุมันคนยืนเด้อเอาอยู่น้ำลูกน้ำหลานเป็นห่มโพมไส้
อยู่ คันลูกให้กำลังใจลูกหลานให้กำลังใจก็อยู่ไปได้อยู่
ครับเคยมาเห็นจักเทียไปบรรยากาศจังซี่ แปลว่าหยังครับเนี่ย
สายบุญเอามาใส่
สายบุญ
แม่น
มัน สายบุญเป็นจังซี่บ่เขาเอิ้นว่าสายบุญ
นี่แหละสายบุญของแท้นี่
สายเงิน
เฮ็ดอีหยังก็ว่า
เอาปิดท้องลูกนิมิตอุโบสถอยู่บ้านเด้ดุนซี่นี่เดือนซี่นี่
เอาคือเอาแต่หัวปีแท้
เอาเพิ่นเอาไปห้อยไว้วัดเด้คันเต็มหรอก
ให้คันเต็มแล้วก็ไปห้อยไว้วัด
เพิ่นเอาไปห้อยไว้ห้อยไว้ห้อยไว้
โอ้ เอาโอนลอยว่าได้บ่ฮะ
โอ้ย
เอามันทันสมัยแล้วเด้
เอาซ่อนหนูเมีย
สมัยใหม่แล้ว
มาโอนมา
เอาปูเสียงซ่อนหนูบ่ค่ะ มาเด้อป้ายิ้ม
ใช่ล่ะ มาหับพ่อใหญ่ยิ้ม
ซ่อนหนูแม่นี่แม่
ตอนเบี้ยวๆ
สิมาหับพ่อใหญ่ยิ้มไปบ้าน
ไปใส่อีก
คุณแม่สุภาพอยู่บ้านเกียรติสพัตตาบ่ล่ะ
หน้าวัดพุ่นน่ะ
ไปขอสาวอ่ะ ไปขอสาวอ่ะ
นั่น
ผู้สาวบอกให้ไปหาอยู่โนนศิลานั่นสิไปบ่ไป
โอนไป เอาอีกแล้ว นั่น
คันเจ้าบ่ไปภายในอาทิตย์นี้คือเก่าก็เขาบ่ต้องเว้ากันเขาว่า
เนี่ยคือหลายสาว
ป้าเราหลายคนปานนั้นติพ่อใหญ่ยิ้ม
อีหลวยแล้ว
อีรวย
น้องรวยน้องรวย
ป้าดปานนั้นติพ่อใหญ่ยิ้มเจ้า
มันสาวหลอก มันสาวหลอกเอาดักแด้ไว้ถ่าตัวสองเทียแล้ว
ส่งไม้แน่
เฮ้ย
บ้านนนทีละ
ส่งไม้กินนะแม่
เขาเลี้ยงมอด
อยู่บ้านหันเขาอยู่บ้านหัน
โอ้บ่ธรรมดาเด้ครับเบิ่งพี่น้องเบิ่งแต่สักขนาดซ้ำนี่
ก็มีคนมักว่ายิ้มอยู่ตลอดเวลาเนาะ
เป็นสาวดาวบ่เป็นเนาะดิ
บ่ยิ้มแต่ยามนอนแม่
บ่ บัดนี้ผู้สาวก็สิบ่ยิ้มคือกันนี่บ่เบิดมื้อ
บ่ อีผู้สาวหน้าบูดอีรวย
<laughs>
แต่ว่าคือมักกันได้เดี๋ยวนี้
ปาดโธ่
ไปแก้ตัวเด้อเจ้า
โอ้บ่ธรรม มีของดีหยังซั่นเด้
โอ้ยหรอกครับ
อันเดียวนั่นล่ะ
ก็ยิ้มแล้วเนาะ
ไก่อีอ่ำน้อย
เออ
ที่ใดแน่ล่ะ น้องอ่ำ
ฟังแต่ชื่อผู้สาวเพิ่น
ผู้ใดทึ่นเทือกได้บ่
ไม่เดินไป
นี่แล้วอีนี่ล่ะ
อย่าเว้าแฮงเด้อผ่านคลิปเขาในคลิปเด้นี่
เจ้
เว้าหลายขายหน้าเราเด้ เออขายหน้าพ่อยิ้มบ่ได้เด้เจ้า
บ่ได้ขายแล้วยังอยากออกซื้อ
ว้าตัว
ได้ยิ้มอยู่บ่เลยเฮ้ย
แล้วมีหมองจอดแล้วเว่าหลายบ่ได้
เจ้
แม่ยายนุ่ยก็ยังฮู้เนาะเห็นบ่
เราพร้อมสิจอดแล้วเว้าหลายบ่ได้
แม่นบ่
เดี๋ยวเราสิแจว
เอ้าคือบ่ปากบ่ติงได้กินเด้
เพชร
เผ็ดมันเดียว
โอ
รู้ไป้เนี่ย
ย เฮ็ดเองบ่นี่
หรอกครับ
จ้า
แม่ข่อยเด่น
ใช่ล่ะ
เนี่ยก็มา
แม่ยังอยู่หั่น
บ้าน
อันนี้น้ำพริกไตปลาค่ะ
น้ำพริกไตปลา
กินได้เลยค่ะ
เอาคือปลาแดกบองแท้
ปูเคยกินมาค่ะ
บ่
ปูเอาบ่ค่ะหนูจะเอาให้
อ้วนตัว
บ่ทันได้เดี๋ยว ปาดแม่ยายนุ่ยก็ได้ลีกิน <laughs> ออกดังเด้อเจ้า เอ้า ไอ้นึงไปไสล่ะ ผู้เฒ่า
ไปเล่นปลาพะนะ
เก็บปลาบ่ทันแล้ว
มารอบบางหันแสดงว่าพากันไปไสมาบ่เห็นไหมมารอบนึงแล้วเด้
พาสร้างไปหาอะไร
อะไรรถคันใด
เอาค่ะปูอันนี้น้ำพริกไตปลาด้วยค่ะเด้อ
ปาดไตปลาหยัง
บ่หูค่ะปลายังบุ
แต่ปรากฏ
ไตปลามัดหรือตาปลากัดแบงซั่นบ่
แม่นค่ะแม่นค่ะ
แต่ปลาซิ่วมันจะผม
คือสิ ไตปลาซิวคือสิปลาซิวเป็นพันโตอะไรอย่างไร
ปลามัดปลามัด
แม่น
ปลาตัว
ปลาต้องโกะ
โอ้ thank you thank you thank you
Thank you.
<laughs> ปาดของไผนี่เอามาจากไส
เป็นโซมาให้ค่ะได้กินค่ะ
เพิ่ นมาจาก
ที่จากกทมค่ะ
กทมเอาเบิ่งใบหน้าเนี่ยปาดคือเอาคืองามแท้
ตา
ไตปลาคั่ว
แบบสำเร็จรูปกินได้เลย
ตายังบ่มี
เริน อีโอวะนะ
อืม
แม่นบ่
นี่ค่ะนี่
อ่านว่าเรินอีโอบ่ อัน
เลนอีโอ
นั่น
เลลิโอ เลลิโอ
เรดิโอ
อีโอ อีเด้ออ่าง เอา
อีโอ
อ่านเป็นภาษาอังกฤษได้ไหม
ก็คงสิเอาไปชิมเบิ่งก่อนกินกับหยัง
กับผักสดกับ
อย่าบอกว่ากินกับผักกระเดา
กับปุ้นมัน
แม่นบ่ อันผักบักหลายเลยพุ่นล่ะยายนุ้ยว่าเจ้าเฮ็ดหยังยุ่งหยังหยัง เดี๋ยวมาเบิ่งทางพี่บัดนี้
คือขายถือก็ข่อยว่า
เอา แม่หยังนี่ยายนุ้ย
จ้ะ
ใคร
หมู่เจ้า
ไทยค่ะ
คือมีใคร
บ่ได้กินอยู่วงเลยค่ะ
โอ้ลืมคุณพ่อตัวแล้วเนาะโอ้ย
บ่ได้กินอยู่บ้าน
โอ้เพิ่นกินอยู่บ้านเนาะ
จ้ะ
อยู่บ้านเพิ่นโอ้ย
ปูกระไดเนาะ
มันชิน
กิน
มันชินมันชิน
จากปูอนุโลมให้ปู
เออเอาอย่าว่ากันอย่าว่ากัน <laughs> ของต้องห้ามเจ้าจะหัวเราะยายพวง
อยู่ได้ย้อนอันนี้ล่ะ
ของสงวนบ่ จะเป็นของต้องห้าม
เออ เออ
อยู่ได้ย้อนอันนี้ล่ะพี่น้องช่วงโควิด
มันของสงวนอันนี้ของต้องห้ามของสงวนมันใครหนึ่ง
ไม่ใช่ย้อน
ช่วงโควิดมันกิน
เออ
ไข่ต้มเลยสิ
ง่าย
อืม
ฮะ
มันกินง่ายเฮ็ดง่าย
นี่ล่ะอยู่ได้ย้อนอันนี้ล่ะ
โอ้
ช่วงโควิด
ไข่ต้ม
ปาด
กับปกอยู่เนาะ
ปลาคอตัวนี้ไหม
ตัวไหนคือตี
เดี๋ยวนี้
เอาปลาคอกั้งดิ
ปูก็จะมันเอากล่องลงไก่ให้เนาะ
โอ
โอ้ยปลาค้อตัวนี้วัดกล่องมันเลื่อยปลามาเนี่ยนะ
ย มันบ่แม่นมันกลายจากปลาคอมันกลายเป็นปลาหยังแล้ว
ของลูกไผ่บ่แม่นปลาคอ
ปลาหยังล่ะ
ปลาบู
โอ้ย
บู
ปลาบู
ปลาเข็ง
ปลาเค็งกับปลาเค็งแตดนั่นแหละ
ปกติปลาบูมันถึงหัวใหญ่เดียว มันหัวโผล่
โอ้ยมาไปเถอะเฮาเขาเจ้าอยากอายกินคำใหญ่อยู่โดนบ่ได้ดอกทั้งน้ำลายสิแตก
ครับครับ
<laughs> มาไปมาไปยายยิ้ม
ครับครับ
มาขึ้นรถเอาขอบคุณหลายๆสวัสดีครับสวัสดีทุกคนคุณยายสวัสดีครับเอาพักกันกินแซ่บๆมื้อแลงจังสิมาถามข่าวว่าพ่อใหญ่แหลมสิได้ปลา สิขาดทุนขายได้จักบาทแล้วท่านได้มาสอกันอยู่เด้อ
มันสิขาดยังไงปลาโลละ300เนาะ
ปลาอีหลีบ่ โอ้ขายปลาโลละ300เอาติดตามตอนต่อไปครับตอนนี้สิพาพ่อใหญ่ยิ้มพุ่นละไป
ครับครับ
ทาง บ้านพักหรือบ้านร้านส้มตำเกสุปตาครับสำหรับคลิปนี้ก็คงสิไว้ส่ำนี้คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ครับขอบคุณครับและสวัสดีครับ